ติดตามนะครับคลิปของอาจารย์แล้วก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณครูหน่อยนะลูกนะ เพราะอย่างน้อยก็จะได้สร้างกำลังใจให้กับคุณครูนะครับ
แปดสิบ เลยนะครับนะสัญญาณการไลฟ์สดใช้ได้ก็ไปต่อเลย คราวนี้มาแปลจากหนังสือกันนะครับนะภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะกับผมไปถ่ายมาจากหนังสือของลูกสาวนะครับนะ บรรทัดอาจจะเบี้ยวๆงอๆหน่อยนะครับได้มาจะใช้กล้องของกับผมเองนะครับได้แค่นี้ก็ถือว่าพอจะดูได้นะครับนะ อาจจะโค้งๆงอๆนิดหน่อยเพราะไม่สามารถหา นะครับ เอกสารชิ้นนี้จากในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ โอเคครับ Where were you last night แปลว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณอยู่ที่ไหน You แปลว่าคุณนะครับ last night แปลว่าคืนที่แล้ว were แปลว่าอยู่นะครับนะเพราะ you สามารถ you ใช้คู่กับ were เท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้คู่กับ was แล้วก็เป็นอดีตนะครับ were นะครับก็คือหนึ่งใน verb to be verb to be is am are was were นะครับอยู่ตรงไหนก็ต้องแปลว่าเป็นอยู่คืออย่างใดอย่างหนึ่งสามคำเท่านั้น นะครับ มาแปลกันเลยนะครับผม นั่นก็คือเฮนรี่พูดกับแอนนานะครับเฮนรี่บอกว่า where were you last night เมื่อคืนคุณเธออยู่ที่ไหน You were late แล้วเธอก็สายด้วย were ตัวนี้ไม่ต้องแปลว่าเป็นอยู่คือแล้วนะครับนะเพราะว่า late เป็นคำคุณศัพท์คำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นและ verb to be ไม่ต้องแปลครับ แปลว่าคุณมาสายคุณกลับบ้านสายอะไรประมาณนั้นนะครับ It was after midnight เพราะมันหลังเที่ยงคืนมาแล้วนะครับเธอถึงกลับมา แอนนานะครับดังแล้วก็บอกว่า well it's a bit complicated นะครับ It's a bit complicated ก็คือมีเรื่องยาวนิดนึงว่าอย่างนั้นเถอะนะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยเราก็คือ เฮนรี่น่าจะเป็นคุณพ่อนะครับนะแอนนาน่าจะเป็นลูกสาวแอนนาบอกว่ามีเรื่องยาวนิดหนึ่งนะคะคุณพ่อ I was with my friend and ฉันอยู่กับเพื่อนแล้วก็จุดๆๆกำลังจะเล่า เฮนรี่ก็เลยบอกว่า what about this morning หมายถึงว่าแล้วเธอดูล่ะแล้วเช้านี้ล่ะ คุณพ่อบอกว่า ลูกสาวนะแอนนาดูดูสิ What about this morning แล้วเช้านี้ล่ะ You were asleep until ten o'clock เธอนอนตื่นสายนะครับกว่าจะตื่นสิบโมงแล้ว You can't stay in bed all morning เธออย่านอนอยู่ตลอดหมกอยู่บนเตียงอย่างนั้นตลอดไม่ได้ นะแปลว่าอย่างนั้นนะครับ We need you in the kitchen เพราะเราต้องการให้พ่อต้องการให้เธอไปช่วยในครัวนะครับนะ We need you in the kitchen พ่อต้องการให้หนูไปช่วยในครัว There were a lot of people on breakfast เพราะว่า มีนะครับคนมารับประทานอาหารเช้าวันนี้หลายคน แอนนาก็เลยตอบคุณพ่อมาว่า Look Dad I am sixteen now คุณพ่อดูสิ หนูอายุสิบหกแล้วนะ อ่ะหมายความว่าอย่างไรดูไปต่อ เฮนรี่บอกว่า yes ใช่นะครับ หนูอายุสิบหกเพราะพ่อเกิดมาเองนี่พ่อก็จำได้ <laughs> อันนี้คุณครูใส่เพิ่มเข้าไปนะ But you can stay out till midnight คุณพ่อก็พูดต่อนะครับ แต่เธอไม่สมควรที่จะออกไปอยู่ข้างนอกนานถึงเที่ยงคืนนะหนูนะ กลางคืน Were you in a bar? แล้วเธอไปอยู่ที่ในบาร์หรือเปล่า You are an intelligent girl. เธอเป็นคนฉลาดนะ ลูกเป็นคนฉลาดนะ You know you can't go to the bar at sixteen. เธอก็รู้อยู่นี่ว่าในบาร์นั้นเขาไม่ให้เด็กอายุ สิบหก ปีเข้าไปนะ แอนนาก็เลยว่า I wasn't in a bar. หนูไม่ได้ไปอยู่ในบาร์หรอกคุณพ่อ เพราะหนูก็รู้อยู่ว่าเด็ก สิบหกเขาไม่ให้เข้า I was at a pizza restaurant. ฉันไปอยู่ร้านพิซซ่ากับคุณพ่อ Dad give me a break. หยุดสักแป๊บหนึ่งนะ ให้หนูอธิบายหน่อยนะครับคำว่า give me a break นะครับ ฮิลลารีคราวนี้คุณแม่เข้ามาเสริมนะครับนะ คุณแม่มาถึงบอก What's going on you two? สองพ่อลูกนั่งคุยอะไรกันอยู่หรือ แต่ฟังเสียงแล้วเหมือนกับว่าเถียงอะไรกันอยู่นะ ประมาณนั้น เฮนรี่ผู้เป็นพ่อก็เลยว่า Anna was out last night and she wasn't here to help with the breakfast this morning. She irresponsible. นะครับทำเสียงดุหน่อยนะครับ คนเป็นพ่อ พ่อก็เลยบอกว่าแอนนาเนี่ยออกไปข้างนอกนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะและก็ไม่ได้ตื่นมาช่วยทำอะไรเลยในห้องอาหารเช้าในครัววันนี้นะครับนะหล่อนไม่รับผิดชอบเอาเสียเลยนะครับนะ she is irresponsible นะครับฮิลลารีผู้เป็นแม่ก็บอกว่า well Henry it was Anna night off. คุณพ่อก็รู้อยู่ไม่ใช่เหรอเฮนรี่นะครับ เพราะว่าคืนนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นวันหยุดของลูกนะ แอนนาผู้เป็นลูกก็เลยบอกว่า and I am not a little girl anymore. หนูไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ เออ ฟังแล้วคุณครูเห็นภาพเลยนะครับนะ เพราะว่าลูกๆอยู่ม .สี่ พอดี ลูกคุณครูก็อยู่ม .สี่ เด็กสมัยนี้จะพูดอย่างนี้นะครับ เฮลารีผู้เป็นแม่ก็บอกว่า now now Anna you weren't here to clean the bedroom yesterday either. เฮลารีบอกว่า now now ตอนนี้ตอนนี้แอนนาหยุดก่อน you weren't here to clean the bedroom yesterday either นะครับ แปลว่า เธอก็ไม่ได้ทำความสะอาดห้องนอนด้วยนะเมื่อวานนี้เนี่ยแม่จำได้เลย แอนนาก็เลยบอกว่า I'm sorry mom ฉันขอโทษค่ะคุณแม่ I had an interview ฉันต้องไปสัมภาษณ์ เฮนรี่คุณเป็นพ่อก็บอกว่า an interview for a job หนูไปสัมภาษณ์ทำงานเหรออยู่ม .สี่ เองแอนนาก็เลยบอกว่า no no for the London Art Center I want to be an actress ไม่หรอกค่ะไม่ฉันไปที่ London Art Center เพื่อที่จะไปสัมภาษณ์เป็นดารา จบบทสนทนา นี่คือสำนวนการแปลของครูอภินันท์นะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนครูบาอาจารย์ท่านใดแปลได้ไพเราะเพราะพริ้งกว่านี้ก็ลองดูนะครับ มาตอบคำถามกันต่อเลย เขาบอกว่า read the statement and write T or false ให้อ่านเนื้อเรื่องเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สามพ่อแม่ลูกคุยกัน แล้วให้ตอบคำว่า T ตัว T ลงไปถ้าข้อความนั้นเป็นจริง และให้ใส่ตัว F ลงไปถ้าข้อความนั้นเป็นเท็จ then correct the false statement และก็ทำข้อที่ไม่ถูกต้องนั้นให้ถูกต้องเสียด้วย มันมีการทำให้ถูกไหมครับข้างล่างไม่มี เดี๋ยวครูนันลองพยายามเฉลยที่ถูกนะครับนะถ้าจำได้นะครับครูนันก็ขี้ลืมเหมือนกันเนี่ย Anna was at home before midnight นะครับแอนนาอยู่ที่บ้านก่อนถึงเที่ยงคืนไหมผิดนะครับ ดังนั้นแอนนาอยู่ที่ไหนครับแอนนาอยู่ที่ร้านพิซซ่า เฉลยเป็นภาษาไทยก็แล้วกันนะครับ ภาษาอังกฤษว่าไงครับ Anna was at the pizza shop จบเลย นั่นคือทำให้ถูกต้อง คุณครูไม่ได้เขียนให้นะครับ เฉลยกันสดๆนะครับนะข้อสอง Anna was at the bar last night แอนนาไม่ได้อยู่ที่บาร์เมื่อคืนที่แล้วอ่าถูกต้องหรือเปล่าอ่าอยู่นะครับโทษทีครับ was at แปลว่าอยู่แอนนาอยู่ที่บาร์เมื่อคืนที่แล้วผิดนะครับ เพราะแอนนา was at the pizza shop เหมือนที่ว่า ข้อแรกนี่แอนนาเลยนะแอนนาอยู่ที่บ้านก่อนเที่ยงคืนหรือเปล่าผิดนะครับนะแอนนาไม่ได้อยู่ที่บ้าน ตอบคล้ายกันเลยสองข้อคือแอนนาอยู่ที่ร้านพิซซ่านะครับข้อสามแอนนา usually help with breakfast at the บี แอนด์ บี ข้อนี้เขาตอบมาว่าถูกต้อง นั่นก็คือโดยปกติแล้วนะครับนะแอนนาก็จะช่วยอ่าเป็นร้านนะครับนะเป็นร้านอาหารนะครับนะเอาเป็นว่าเป็นร้านอาหารที่คำว่ามาช่วยครัวเพื่อทำให้กับผู้คนหลายคนคือลูกค้ามาซื้อมาทานมารับประทานอาหารนะครับ ร้าน บี แอนด์ บี ปกติแล้วแอนนาก็ช่วยอยู่นะครับนะ เพียงแต่คืนที่แล้วนี่ไปร้านพิซซ่าดึกไปหน่อยเลยไม่ได้มาช่วยแค่นั้นเอง ถูกต้องนะครับนะข้อนี้ถูกไม่ต้องอธิบาย แต่ถ้าผิดนี่ต้องอธิบายอ๋อนอกนั้นถูกหมดเลย โอเค Dad doesn't think Anna is serious about her work in the บี บี นะครับ คุณพ่อนะครับนะไม่คิดว่าแอนนาจะซีเรียสเกี่ยวกับงานของหล่อนที่ทำกับข้าวในร้าน บี แอนด์ บี นะครับ ก็ถูกต้องนะครับนะคุณพ่อไม่ได้คิดว่าหล่อนซีเรียสหรอกนะครับ หล่อนสบายๆถูกต้องนะครับนะ แอนนาคำว่าไม่คิดว่าแอนนาซีเรียสก็คือคิดว่าแอนนาไม่ซีเรียสนะครับนะแปลต้องแปลอีกอย่างหนึ่งนะคำว่า doesn't think เนี่ยแปลว่าไม่คิด ก็เราแปลสมัยแปลว่าคิดนะครับ คุณพ่อไม่คิดว่าหล่อนซีเรียสก็แปลว่า คุณพ่อคิดว่าหล่อนไม่ซีเรียสนี่มันเป็นอย่างนี้นะภาษาอังกฤษนะครับ นักเรียน ถ้าเราแปลตามตัวแปลว่าพ่อไม่ได้คิดว่าหล่อนซีเรียสก็ต้องแปลสมัยว่า คุณพ่อคิดว่าหล่อนไม่ซีเรียสเกี่ยวกับงาน บี แอนด์ บี ถูกต้องนะครับ หล่อนไม่ซีเรียส Anna was off yesterday morning too. เมื่อวานนะครับ ตอนเช้าแอนนาก็ไม่อยู่ด้วยใช่นะครับนะ เมื่อวานแอนนาไม่ได้อยู่ทำความสะอาดเตียงนอนนะครับ เมื่อเช้าออกไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็แอนนา want to go to the L C A นะครับ London Art Shop อ่า Center นะครับ สถาบันเรียนการละครนะครับ ศิลปะต่างๆ ถูกต้องนะครับ เพราะเขาหล่อนไปสัมภาษณ์ ไปต่อนะครับผม Make a question from the this prompt, then ask your partner a question. ให้ทำคำถามนะครับจากแม่บทนะครับ นี่คือแม่บทนะครับ ที่เขาให้มานี่เขาเรียก prompt นะครับ ให้ทำเป็นประโยคคำถามแล้วก็ถามเพื่อนร่วมห้องนะครับผมและแล้ว are his or her answer correct แล้วก็เพื่อนตอบมาให้เพื่อนตอบมาด้วยนะครับนะดังนั้นประโยคแรกนะครับเขาให้ be ให้ Anna ให้ at home ให้ให้ now มาก็ตั้งก็แต่งโทษทีครับ แต่งเป็นประโยคว่า Is Anna at at home now? Yes, he is ครับแปลว่าอะไรครับ แปลว่าแอนนาอยู่ที่บ้านหรือเปล่าตอนนี้ตอบเลยนะครับว่าใช่จบเลย เอาคำเหล่านี้มาใช้หมดเลยคำว่า be ในที่นี้คือ verb to be นะครับ verb to be เป็นเป็นปัจจุบันก็ is นะครับแอนนาก็ Anna at home now ออกมาใช้หมดเลย แล้วก็ตอบด้วย ดังนั้นเรามาแต่งข้อที่สองกันนะครับ คุณครูก็ไม่ลบนะครับนะ เอามาให้นักเรียนดูเลย เพราะสงสารคนที่เขียนไม่เป็นนะครับนะ ก็เลยให้ดูเลย แต่นักเรียนลองฟังสักนิดนะครับ จะได้มีความรู้อย่าลอกทีเดียวนะ ต้องฟังด้วยนะครับนะจะได้ความรู้ ถามเป็นปัจจุบัน tense หมดเลยนะครับนะ her เป็นเอกพจน์ก็ต้องคู่กับ is is her dad her dad นะครับโทษทีครับไม่ใช่ her เอกพจน์ her dad นะครับเป็นเอกพจน์ พ่อของหล่อนนั้น is happy today. Happy เป็นคำคุณศัพท์นะครับคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นและ verb to be ไม่ต้องแปลนะครับ แปลว่าคุณพ่อของหล่อนนั้นมีความสุขใช่ไหมวันนี้ ก็ตอบว่า no, he isn't อ่าเดี๋ยวนะครับเขาให้ตอบไหม ไม่เป็นไรนะครับ นักเรียนตอบ yes ก็ได้นะครับ เพราะเขาไม่บังคับนะครับนะ ตอบ yes ก็ได้ แต่ในที่นี้นะครับเขาพูดถึงเรื่องราวที่สนทนากันนะครับ ดังนั้นคุณพ่อไม่มีความสุขนะครับนะในเนื้อเรื่องคุณพ่อกำลังโมโหเลย ข้อที่สามครับ เอามาตรงนี้เลยนะครับ Is Anna at pizza restaurant now นะครับ ตอนนี้นะครับพูดถึงตอนนี้ว่าแอนนานั้นอยู่ที่ร้านพิซซ่าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนะตอนนี้หล่อนกลับมาบ้านแล้วก็ no she isn't ข้อสี่นะครับ Is Anna mom angry with her นะครับคุณแม่ของแอนนานั้นโกรธแอนนาหรือเปล่านะครับนะก็ตอบ no นะครับหล่อนไม่ได้โกรธนะครับนะคุณพ่อนะครับโกรธ Is Anna sixteen แอนนาอายุสิบหกใช่ไหมก็ตอบ yes she is นะครับใช่นะครับนะแอนนาอายุสิบหก Is Anna an actress แอนนาเป็นดาราผู้หญิงแล้วหรือยังครับ ดาราได้ยังยังนะครับ เพิ่งจะไปสัมภาษณ์ ก็ตอบ no she isn't โอเคนะครับ คุณครูไปเร็วเลยนะครับ ตรงนี้นะ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ